หนูไม่ให้พี่ออก
คลิปนี้
YouTube แล้วเหรอ
หนูขอถ่ายกับน้องก่อน
ทุกคนครับ ทุกคนครับ เบสไม่ให้ผมออก
พี่
YouTube แล้วครับ
หนูขอถ่ายกับน้องก่อนไม่ใช่คลิปพี่ซะหน่อย
อ้าวได้ครบแล้วเหรอไหนบอกไปซื้อส้ม ครบแล้วเหรอ
เช็คดูครบยัง
ครบยัง
อ่า
ใส่กะเพราใช่ไหม
ครบยัง
อ่า
ยัง รู้นะจะเล่นมุกอะไรอ่ะ ถั่วฝักยาวแตงกวาน้ำมันหอยไข่ไก่ครบแล้วเหลือแต่ของคุณชายนี่แหละ
อ๋อสรุปครบแล้ว
แล้วถ้าพี่เบสบอกครบแล้วอ่ะ
อะไรนะ
แล้วถ้าพี่เบสบอกครบแล้วอ่ะ
ห้ามเลิกมั้ง
ยายไม่มองกล้องเหรอ ยายมองใครอ่ะ
มองหลานเขย
เออ ไหนดูซิหลันเขย
เบาได้เบาเรายิ่งโดนเยอะอยู่เราเป็นผู้หญิงเนี่ยเบา
ไม่เบา